มี เอฟ ซี พี่โอ๊คนำอาวุธมาให้พี่โอ๊คชมอีกแล้ว คราวนี้เป็นดาบสามเล่มมีรูปลักษณ์ที่สวยงามและน่าสะสม พี่โอ๊คบอกว่าเป็นดาบหรือกระบี่ของทางฝั่งประเทศตะวันตก ซึ่งพี่โอ๊คก็ไม่ค่อยชอบสะสมสักเท่าไหร่ เพราะอาวุธพวกนี้จะผลิตด้วยเครื่องจักรและทำออกมาจำนวนค่อนข้างมาก พี่โอ๊คมักจะสะสมอาวุธในแถบเอเชียมากกว่า แต่พอพี่โอ๊คได้เห็นดาบทั้งสามเล่มนี้ก็พอนึกถึงเรื่องราวในอดีตได้มากมาย โดยเฉพาะดาบเล่มนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับดาบในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกา ช่วงคศหนึ่งแปดหกหนึ่งถึงหนึ่งแปดหกห้า พี่โอ๊คหาข้อมูลก็พบว่าดาบเล่มนี้น่าจะผลิตในช่วงคศหนึ่งแปดแปดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โดยองค์กรที่ชื่อว่า Modern Woodmen of America ที่พี่โอ๊คบอกว่าดาบเล่มนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับดาบในช่วงสงครามกลางเมืองเพราะในสมัยนั้นองค์กรนี้อาจได้รับอิทธิพลจากสงครามกลางเมืองมานั่นเอง พี่โอ๊คเล่าว่าพอพูดถึงสงครามกลางเมืองแล้วก็นึกถึงประธานาธิบดีลินคอล์นซึ่งก็ตรงกับยุคในสมัยรัชกาลที่สี่ของสยาม ในสมัยนั้นความสัมพันธ์ทางการทูตก็ได้ริเริ่มขึ้น โดยครั้งหนึ่งนั้นในหลวงรัชกาลที่สี่อยากจะพระราชทานช้างให้กับประธานาธิบดีลินคอล์นแต่กลับถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลใจความว่าสภาพอากาศไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงช้าง และที่อเมริกาเองก็มีพลังงานไอน้ำที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการขนส่งภายในประเทศ พี่โอ๊คบอกว่าของบางอย่างสามารถเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้อย่างสนุกเพราะสามารถเชื่อมโยงกันได้ เหมือนกับดาบเล่มนี้ที่ทำให้พี่โอ๊คนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตและสนใจหาข้อมูลในอดีตเพื่อปะติดปะต่อกับเหตุการณ์และเพื่อเป็นข้อมูล support ซึ่งกันและกัน ว่าแต่เพื่อนๆคิดว่าดาบอีกสองเล่มนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ